Podcast Soft Skills Whisperer ที่จะช่วยให้คุณเปิดประตูสู่ศักยภาพอย่างไม่มีขีดจำกัดของคนทำงาน สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเวลาของการ Up Skill ในการทำงานกับ Soft Skill Whisperer วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผม สันธีรพลอัมภัย ผู้เชี่ยวชาญด้าน MarTech เจ้าของรางวัลผู้นำด้านเทคโนโลยี ที่มีความมุ่งมั่นจะส่งต่อองค์ความรู้และประสบการณ์ เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีและความยั่งยืนในสังคมด้วยเทคโนโลยี วันนี้ครับเราอยากจะมาชวนคุยกันในเรื่องของ AI กับวัฒนธรรมในองค์กร เราจะมีแนวทางอย่างไรบ้างในการนำ AI มาใช้ในปี 2025 กับทั้งหมด 7 แนวทางที่เราอยากจะมาแนะนำกันในวันนี้ครับ ในยุคที่ AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์นั้นมีบทบาทสำคัญในทุกอุตสาหกรรม โดยเฉพาะในด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล หรือว่า HR องค์กรสามารถใช้ AI เพื่อดึงดูดรักษาหรือเพิ่มการมีส่วนร่วมของพนักงานได้ ลดกระบวนการที่ซับซ้อน และทำให้สามารถมุ่งเน้นไปที่กลยุทธ์ได้มากขึ้น การปรับใช้ AI อย่างเหมาะสมจะช่วยให้องค์กรนั้นสามารถแข่งขันในตลาดแรงงานที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวครับ AI นั้นก็จะมีบทบาทในการบริหารองค์กร อย่างเช่น ปัจจุบัน AI สามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพงาน HR โดยลดงานที่ซ้ำซ้อน และช่วย HR นั้นสามารถโฟกัสงานที่เชิงกลยุทธ์ได้มากขึ้น ทั้งในด้านการสรรหาพนักงาน วิเคราะห์เรซูเม่ หรือแม้แต่การสร้างเนื้อหาประกาศรับสมัครงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและแม่นยำ รวมถึงการรับการเข้าและออกของพนักงาน ที่ AI นั้นสามารถจัดการเอกสารได้อย่างอัตโนมัติ จึงลดกระบวนการเอกสาร ลดภาระงานธุรการ รวมถึงช่วยในเรื่องของการวางแผนกำลังคน คาดการณ์อัตราการลาออก และพัฒนาแชทบอทเพื่อตอบคำถามพนักงานได้อีกด้วยครับ จากบทความนะครับของ McKinsey เรื่อง Super Agency in the Workplace Empowering People to Unlock AI Full Potentials พบว่าปัญหาสำคัญของการนำ AI มาใช้ในองค์กรนั้น ไม่ได้มาจากพนักงานครับ แต่เกิดจากผู้นำนั้นที่ยังไม่เร่งรัดในการนำ AI มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในปี 2025 ผู้นำที่ประสบความสำเร็จจะต้องไม่เพียงมุ่งเน้นกลยุทธ์ทางธุรกิจเท่านั้น แต่ยังต้องสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งและสามารถนำ AI มาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลองมาดูกันครับว่าในมุมของ AI กับวัฒนธรรมในองค์กรนั้น จะสามารถประยุกต์เข้าหาด้วยกันได้อย่างไรได้บ้าง AI นั้นไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน แต่ยังมีบทบาทสำคัญต่อค่านิยมองค์กรอีกด้วย โดยเฉพาะในเรื่องการปรับสมดุลระหว่างชีวิตการทำงาน และชีวิตส่วนตัวของพนักงานให้ดีมากยิ่งขึ้น หรือสิ่งที่เรียกว่า work life balance และความรับผิดชอบต่อสังคมครับ องค์กรที่สามารถใช้ AI เพื่อสนับสนุนพนักงาน แทนที่จะเน้นแต่กระบวนการการทำงาน จะสามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำงานได้มากขึ้นด้วย อย่างที่ Microsoft ครับ เชื่อว่าแนวคิดการเรียนรู้ตลอดเวลา Learn it all สำคัญกว่าคิดว่าตัวเองนั้นรู้ทุกอย่าง หรือที่เรียกว่า Know it all และการเรียนรู้ AI เป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนต่อเนื่องครับ โดยแนะนำ 3 แนวทางหลักในการนำ AI มาใช้ในองค์กรได้ ดังนี้ 1 ครับกำหนดแนวทางที่ปลอดภัยและมีความรับผิดชอบ โดยการระบุเครื่องมือที่ใช้ได้ ข้อมูลที่เหมาะสม และแนวทางในการตรวจสอบที่ถูกต้อง ข้อ 2 ครับ ส่งเสริมการเรียนรู้ AI อย่างต่อเนื่อง ประสานความเรียนรู้เข้ากับการทำงาน เช่น เวลาศึกษาประจำสัปดาห์ หรือการแบ่งปันความรู้ระหว่างเพื่อนร่วมงาน และ 3. บริหารการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นระบบ ตั้งเป้าหมาย เลือกผู้นำโครงการ และสนับสนุนทีมงานให้ปรับตัวสู่การทำงานรูปแบบใหม่อย่างมีโครงสร้าง แน่นอนครับ นอกจากนี้จากบทความของ SK Pharma เรื่อง How AI Implementations Will Transform Corporate Cultures in 2025 What to Expect and How to Prepare พบว่าในปี 2025 นั้น พนักงานจะใช้ AI เพื่อช่วยตัดสินใจโดยอิงจากข้อมูลมากขึ้น ลดการพึ่งพาสัญชาตญาณของตน และพัฒนา Workflow ให้ทีมงานนั้นสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นครับ นอกจากนั้น AI ยังช่วยให้พนักงานมีเวลาในการพัฒนาทักษะใหม่ๆ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการเติบโตขององค์กร ซึ่งการนำ AI มาใช้ในองค์กรนั้นให้ประสบความสำเร็จจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเตรียมความพร้อมด้านวัฒนธรรม และการปฏิบัติที่ชัดเจน ดังนั้นครับ วันนี้ขอยกมา 7 แนวทางในการนำ AI มาใช้ในองค์กรอย่างเป็นรูปธรรม ข้อที่ 1 ครับ ส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งนวัตกรรม กระตุ้นให้พนักงานทดลองใช้ AI และนำเสนอแนวทางใหม่ๆ เพื่อช่วยให้ธุรกิจนั้นสามารถรักษาความสามารถในการแข่งขันได้ครับ ลองมายกตัวอย่างกันนะครับอย่างแรกเลย จัดเวิร์กช็อปหรือโครงการทดสอบที่ให้พนักงานนั้นมีโอกาสในการใช้งาน AI ประจำวัน เช่น การใช้ AI เพื่อช่วยวิเคราะห์ข้อมูลทางการตลาด หรือปรับปรุงกระบวนการการทำงาน หรือ 2 ครับ ลองสร้างแพลตฟอร์มดูนะครับ หรือช่องทางภายในองค์กร ให้พนักงานสามารถเสนอไอเดียเกี่ยวกับการใช้ AI ได้ เช่น Hackathon หรือ AI Innovation Challenge อันที่ 2 ครับ ลงทุนในการฝึกอบรมพนักงาน ซึ่งเราจะพบว่าพัฒนานะครับ โปรแกรมอบรมที่ช่วยให้พนักงานนั้นสามารถเข้าใจและสามารถใช้ AI ได้อย่างมั่นใจ ลดความกังวลและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ตัวอย่างเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับ อันแรกจัดอบรมเกี่ยวกับพื้นฐาน AI ครับ การใช้เครื่องมือ AI ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงาน และแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดหรือว่า best practice ต่อมาครับ สร้าง learning path ให้พนักงานสามารถเรียนรู้การใช้ AI ตามระดับความเชี่ยวชาญ ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นจนถึงระดับสูง ต่อมาครับใช้ AI based learning platform ที่สามารถแนะนำคอร์สที่เหมาะสมตามทักษะของพนักงานแต่ละคนได้แบบเฉพาะบุคคลหรือ personalized เลยทีเดียว ข้อต่อมาครับข้อที่ 3 รักษาการสื่อสารที่เปิดกว้าง จึงต้องอธิบายเหตุผลในการนำ AI มาใช้พร้อมทั้งข้อดีและข้อจำกัด เพื่อสร้างความไว้วางใจและลดความกังวลของพนักงาน อย่างเช่นครับ การจัดประชุม town hall หรือการใช้แพลตฟอร์มภายในองค์กร เพื่อให้ผู้บริหารนั้นสามารถอธิบายวัตถุประสงค์การนำ AI มาใช้ พร้อมเปิดโอกาสให้พนักงานนั้นสามารถสอบถามและแสดงความคิดเห็นได้ ข้อต่อมาสามารถสร้างเป็นเอกสารหรือวิดีโอทัศน์ครับ ให้ความรู้กับข้อดี ข้อจำกัด และแนวทางในการใช้ AI ที่โปร่งใส หรือว่า transparency ข้อต่อมามีช่องทาง feedback เช่น ฟอร์ม หรือว่าแชทบอทครับ เพื่อให้พนักงานนั้นสามารถแจ้งข้อกังวล และข้อแนะนำเกี่ยวกับ AI ได้ มาถึงข้อที่ 4 แล้วครับเปลี่ยนที่แล้วนะ ข้อที่ 4 ครับ ประเมินค่านิยมขององค์กรใหม่ บริษัทนั้นจะสามารถปรับกรอบลำดับความสำคัญทางวัฒนธรรมให้สอดคล้องกับการใช้ AI โดยการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ การทำงานเป็นทีม และมอง AI เป็นเครื่องมือเสริม แทนที่จะเป็นสิ่งมาแทนที่มนุษย์ครับ โดย AI นั้นสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการการทำงานได้ ธุรกิจจะสามารถให้ความสำคัญกับผู้คนได้มากขึ้น ส่งผลนะครับ ให้ความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน work life balance ความเป็นอยู่ที่ดีของพนักงาน well-being และความรับผิดชอบต่อสังคมครับ กลายเป็นประเด็นที่สำคัญมากยิ่งขึ้น ลองมายกตัวอย่างกันดู อันแรก ปรับนโยบายการทำงานให้รองรับกับ AI โดยสนับสนุนการทำงานแบบ Hybrid หรือ Automation Friendly Workflow ต่อมาครับ ส่งเสริมการทำงานร่วมกันระหว่างมนุษย์และ AI เช่น ให้พนักงานมีบทบาทในการกำกับดูแลใช้ AI แทนที่จะมองว่า AI นั้นจะมาแทนที่พวกเขาครับ ต่อมาครับ พัฒนาเกณฑ์การประเมินผลพนักงานใหม่ที่รวบรวมการใช้ AI เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เช่น พิจารณาการใช้ AI เป็นเครื่องมือสนับสนุนในการทำงานแบบดั้งเดิมครับ ต่อมาข้อที่ 5 ครับนำ AI มาใช้ในงานเชิงกลยุทธ์หรือว่า strategic planning ครับ AI นั้นจะสามารถช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก และสนับสนุนการตัดสินใจที่แม่นยำมากยิ่งขึ้น โดยองค์กรนั้นสามารถใช้ AI เป็นเครื่องมือช่วยประเมินแนวโน้มทางการตลาด ความต้องการของลูกค้ารวมไปถึงโอกาสในการพัฒนาธุรกิจ ตัวอย่างนะครับ 1 เลยใช้ AI ในการวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้า เช่น Predictive Analytics เพื่อคาดการณ์แนวโน้มพฤติกรรมผู้บริโภค และออกแบบแผนการตลาดที่ตรงเป้าหมายมากยิ่งขึ้น ต่อมาครับ ลองนำ AI มาใช้ในการกระบวนการตัดสินใจทางธุรกิจครับ เช่นการวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงินและการลงทุน เพื่อช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสในการเติบโต ต่อมาครับใช้ AI ในการจัดการ supply chain เช่นการคาดการณ์ความต้องการของลูกค้านะครับ การต้องการของสินค้าลดต้นทุนการจัดเก็บ และปรับปรุงประสิทธิภาพในการขนส่งนั่นเอง ข้อที่ 6 ครับ เสริมสร้าง AI ให้มีความสามารถด้านความคิดสร้างสรรค์ เพราะ AI นั้นไม่ได้ใช้เพียงแค่การวิเคราะห์ข้อมูล แต่สามารถช่วยเพิ่มนะครับคิดไอเดียใหม่ๆ เช่นการออกแบบผลิตภัณฑ์ Creative Campaign หรือการสร้างคอนเทนต์ครับ ตัวอย่างใช้ AI generated content ในงานด้านการตลาด เช่น การเขียนโฆษณา การสร้างไอเดียทางการแคมเปญ หรือการพัฒนาเนื้อหาบนโซเชียลมีเดีย นำ AI มาใช้ในงานออกแบบ เช่น การช่วยสร้างแนวคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ โดย Generative Design และครับใช้ AI เพื่อช่วยนักพัฒนาในนักสร้างสรรค์ที่มีไอเดียใหม่ๆ เช่น AI Assistance Brainstorming Tools ครับ และข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 7 นั่นคือการประสาน AI เข้ากับระบบงาน AI นั้นจะสามารถช่วยลดภาระงานที่ซ้ำซ้อนได้ และเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการทางธุรกิจ เช่น การใช้ AI ในระบบ HR เพื่อคัดกรองใบสมัคร การใช้แชทแพลตฟอร์มครับ หรือว่าแชทบอทในการตอบคำถามลูกค้า หรือว่าวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆล่วงหน้า ใช้ AI ครับในการทำกับแผน HR อย่างไรได้บ้าง มาลองดูกันครับ อันหนึ่ง การคัดกรองใบสมัครแบบเบื้องต้น การวิเคราะห์แนวโน้มการลาออกของพนักงาน และการพัฒนาโปรแกรมพนักงานสัมพันธ์ ข้อต่อมานำ AI มาใช้ในการบริหารลูกค้า เช่น ในมุมของแชทบอทครับที่สามารถใช้การบริหารได้แบบ 24 ชั่วโมง และ AI นั้นจะสามารถช่วยวิเคราะห์ความคิดเห็นของลูกค้า เพื่อพัฒนาในด้านของบริการได้ และข้อสุดท้ายใช้ AI เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพของงานที่ซ้ำซ้อนครับ เช่นการประมวลเอกสารอัตโนมัติ การวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์และการช่วยแนะนำการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ดังนั้นครับ แน่นอนว่า AI กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญในองค์กรณปัจจุบัน ไม่ใช่แค่ในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงาน แต่ยังมีผลต่อวัฒนธรรมและค่านิยมในองค์กรอีกด้วย ดังนั้นผู้นำที่สามารถปรับตัวและใช้ AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะสามารถสร้างสภาพแวดล้อมในการทำงานที่เอื้อต่อการเติบโตนำพาองค์กรสู่ความสำเร็จได้ในอนาคต ดังนั้นครับอย่าลืมนะครับว่าการสะสมความรู้เพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำให้ทักษะเราเพิ่มมากขึ้นแต่การฝึกฝนและลงมือทำอย่างสม่ำเสมอต่างหากที่ช่วย upskill ตัวเราอย่างแท้จริง พบกับ Soft Skill Whisperer ตอนต่อไปสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ